大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่เพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ วันนี้นะคะ จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าล้างค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ ออกไปข้างนอกกลับมาก็จะต้องล้างมือล้างเท้าอาบน้ำกันใหม่หมดเลยนะคะ กลัวเจ้าโควิดใช่ไหมคะ คำว่าล้างนะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ ให้เราใช้คำว่า สี สี เสียงที่3คำนี้นะคะ ก็จะแปลว่าล้างค่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าล้างอะไรกันได้บ้าง อย่างเช่นล้างหน้าค่ะ ทุกวันก็จะต้องล้างหน้าถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นการล้างหน้านะคะ ให้เราใช้คำว่า สีเหลียน สีเหลียนคำนี้นะคะสังเกตนะคะว่าเรามีการเปลี่ยนเสียงการออกนะคะ เพราะว่าเมื่อเสียง3เจอกัน2ตัวติดกัน ให้เราเปลี่ยนเสียงตัวแรกนะคะ ให้เป็นเสียงที่2ค่ะ เสียงก็จะขึ้นไปเลยนะคะ ก็จึงกลายเป็นสีเหลียนนั่นเองนะคะค่ะ นอกจากล้างหน้าแล้วเรายังต้องล้างมือค่ะ ทุกวันนี้ล้างมือกันจนมือนี่จะเปื่อยกันหมดแล้วนะคะ ถ้าเป็นการล้างมือนะคะ ให้เราใช้คำว่า สีโส สีโส สีโสก็คือล้างมือนั่นเองโสที่แปลว่ามือนะคะ ค่ะ นอกจากล้างหน้าและล้างมือและ สระผมค่ะ ถ้าเป็นการสระผมนะคะ เราสามารถใช้คำว่าฉีโถ ฉีโถ ก็จะแปลว่าสระผมนั่นเองค่ะ ล้างสิ่งสกปรกออกจากศีรษะของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ถ้าเราจะใช้คำศัพท์ที่รวมกันทั้งหมดเลยนะคะก็คือการอาบน้ำค่ะถ้าอาบน้ำนะคะ ให้เราใช้คำว่า สีเจ๋า สีเจ๋า คำนี้ก็โดนเปลี่ยนผันเสียงไปเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเป็นเสียง3กับเสียง3ติดกันอยู่นะคะด้านบนจึงกลายเป็นสีเจ๋านั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังต้องล้างซักเสื้อผ้าของเราค่ะ เพราะมันสกปรกเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นการซักเสื้อผ้านะคะ ให้เราใช้คำว่า สีฝู สีฝู คำนี้ก็คือซักเสื้อผ้านั่นเองค่ะค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบยุคสมัยใหม่แล้วเนาะก็อาจจะมีการซักด้วยเครื่องซักผ้าค่ะ ถ้าเป็นเครื่องซักผ้านะคะ ให้เราเปลี่ยนคำแค่นิดเดียวค่ะ เป็นคำว่า 洗衣机洗衣机จีที่เกี่ยวกับพวก machine อุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะคะ 洗衣机 เครื่องซักผ้าค่ะ และเวลาที่ทานข้าวเสร็จแล้วในแต่ละมื้อก็จะต้องล้างจานค่ะ ถ้าเป็นการล้างจานนะคะ ให้เราใช้คำว่า洗碗洗碗ก็คือการล้างจานนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เรียนรู้คำศัพท์มากมายเกี่ยวกับการล้างแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เรียนแล้วจะต้องนำไปใช้ค่ะ ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ เรียนจากคลิปนี้แล้วชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ วันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ